นี่พามาดูรถ นิสสันฟรอนเทียนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัดเครื่องไว้อยู่ เป็นรถกระบะทั่วไปนะครับ นี่คือรถดำนะครับ คือ รถคันนี้ ติดตั้งดัมไปจากทางอู่ได้ประมาณ สามปีแล้วครับ ก็ยังใช้งานปกติ ดูนะฮะ ยังใช้งานปกติอยู่ ก็เป็นกระบะดำทรงเดิมถ้าใครที่เคยดูคลิป ที่ผมลงไปก็น่าจะ น่าจะเห็นนะครับตอนสามปีที่แล้ว ก็ใช้ขนข้าวนะครับ เป็นนิสสันฟรอนเทีย และครั้งนี้เขามาด้วยอาการรถคลัตช์หมดนะครับคลัตช์หมดก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นคลัตช์ใหม่ ก็ยังใช้งานปกติไม่มีรอยหักนะครับ ขาดำต่างๆไม่มีรอยหักนะครับ ใช้งานแข็งแรงมาตรฐานครับ ติดตั้งเข้าไปแบบ เป็นกระบะเดิมนะครับ ก็จะประหยัดงบหน่อย ก็เดี๋ยวจะลงดำให้ดูนะครับ อันนี้ก็รีโมทนะ อันนี้คือลง มันจะลงช้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากระบะ ค่อนข้างจะเบาหน่อย ถ้าขึ้นก็ปุ่มบนนะ นี่นะครับ ผิวเผินมองก็ไม่รู้นะฮะว่าจะเป็น ยกดำได้ ทรงเดิมหมดเลยครับ